อันนี้ก็หมกปลานะครับ หมกปลาค่อครับ ก็เรียกว่าหมกหม้อ ใส่น้ำพอเล็กน้อย กุ้มกิ้ม จะพูดยากว่ากุ้มกิ้ม กิ้มกุมอะไรนี่นะครับ พอแล้วก็ให้มันสุกนะครับ สำคัญก็ตำเครื่องนะครับ ตำเครื่องประกอบด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรว่าไป ตำเข้าไป โขลกเข้าไปนะครับ แล้วก็เอามาคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะ ปรุงเข้าไปน้ำปลา ปลาร้า ผงชูรสเล็กน้อย แล้วก็ตบท้ายด้วยผักต่างๆ ก็จะโปะหน้านะครับ แล้วก็ชิมดูว่ามันเป็นยังไง มันนัวหรือยัง หมกปลาค่อนาเด้อครับเด้อ ฝีมือข้าพเจ้าเอง
เล็กเลยป่ะ
หืม
เล็กเลยป่ะ
ไม่เล็ก